คุณได้ถามมาแล้ว และ GlobeCore ได้พัฒนาอุปกรณ์ T O R Series อีกตัวหนึ่งสำหรับการวัดแรงดันไฟฟ้าแตกของน้ำมันหม้อแปลงหรือของเหลวไดอิเล็กทริกอื่นๆที่สูงถึง หนึ่งร้อย กิโลโวลต์โดยอัตโนมัติ T O R หนึ่งร้อย ทำงานรวมกับน้ำมันอุตสาหกรรม ปริมาณตัวอย่างขั้นต่ำที่แนะนำคือ หนึ่ง ลิตร ต้องใช้น้ำมันครึ่งลิตรในการเติมเซลล์วัด และต้องใช้น้ำมันในปริมาณเท่ากันในการล้างเซลล์นี้ ผู้ควบคุมอุปกรณ์สามารถเลือกมาตรฐานการวัด และชนิดของน้ำมันได้ การทดสอบเป็นแบบอัตโนมัติ แรงดันทดสอบจะถูกตัดการเชื่อมต่อทันทีใน สี่ ไมโครวินาทีหลังจากเกิดการแตก หลังจากการแตกในรอบการทดสอบสุดท้ายหน้าจอจะแสดงสรุปที่จำเป็นฐานข้อมูลท้องถิ่นรายงาน กราฟ สามารถส่งไปพิมพ์ได้โดยตรงจากอุปกรณ์ หรือดาวน์โหลดลงแฟลชไดรฟ์ได้ นวัตกรรมที่สะดวกสบายถูกนำมาใช้ใน T O R หนึ่งร้อย โดยนักออกแบบของ Procore มันมาพร้อมกับแผ่นสัมผัส และสามารถสร้างรายงานในรูปแบบ พี ดี เอฟ ได้ อุปกรณ์ถูกตั้งโปรแกรมล่วงหน้า ไม่ใช่สำหรับมาตรฐานการวัด ห้า แบบแต่เป็น สิบห้า แบบ การอัปเดตรายการมาตรฐานทำได้ง่ายผ่านการอัปเดตเป็นประจำ ยังมีความเป็นไปได้ในการตั้งค่าพารามิเตอร์การวัดของคุณเอง เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ลูกค้าสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์ T O R หนึ่งร้อย พร้อมตัวเลือกการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ได้ การป้องกันความเสียหายจากแรงดันไฟฟ้าสูงถูกนำมาใช้ในการออกแบบอุปกรณ์ อุปกรณ์เชื่อมต่อกับการต่อสายดิน และมีการป้องกันเซ็นเซอร์ในเหล็กในตัว เมื่อฝาถูกเปิดออกแรงดันไฟฟ้าจะถูกปิด มีการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ในวงจรตรวจจับการเสียหาย หกต่อหนึ่งร้อย มีภาษาสำหรับอินเทอร์เฟซได้แก่อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อิตาลี โปรตุเกส เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรคอร์ ดอท คอม สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Procore